สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Shoot or Die นะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะผมจะมา สอนวิธีการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็พ่วงกับ การทำ โบเก้ให้มันหมุนนะฮะเหมือนใช้เลนส์มือหมุน นะครับ เดี๋ยวลองดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าภาพนี้ผม ดาวน์โหลดฟรีมาจากเว็บไซต์ Free Stock ฮะ pexels.com นะครับ มาอันดับแรกให้เราดับเบิลคลิกที่ layer ของเรานะฮะ เพื่อปลดล็อกให้มันกลายเป็น layer ปกตินะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาสร้าง selection รอบๆนางแบบนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Pen Tool นะฮะ เพราะว่าเนื่องจาก เส้นผมของนางแบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ตรงบางส่วนสามารถตัดทิ้งไปได้นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอเร่งสปีดนะครับ หลังจากที่เส้นของ Pen Tool มา บรรจบ ชนกันแล้วนะฮะ ให้เรากด Ctrl Enter ครับ เพื่อเป็นการสร้าง Selection รอบตัวนางแบบนะฮะ ต่อมา ให้เรากด เส้นปะยังอยู่นะฮะ ให้เรากด Ctrl J นะครับ นะ พอกด Ctrl J มาแล้วเนี่ย เราจะได้ นางแบบแยกออกมาจาก background เดิมนะฮะ เพิ่มขึ้นมาอีก1 layer นะฮะ ให้เราปิดนางแบบ อันใหม่ไปก่อนนะฮะ ปิดที่ลูกตาเนี่ยครับ แล้วก็ให้คลิกกลับมาที่ layer เริ่มต้นของเรานะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ ตัว Content Aware เนี่ยนะฮะ เป็น เพื่อที่จะ ลบ นางแบบนะครับ ออกไปจาก ใบไม้ฉากหลังนี่นะฮะ ให้เราลากเลยครับ ปึ๊บกดเมาส์ค้างไว้นะฮะ ขณะที่ลาก ลากจนมาบรรจบกันนะ แล้วก็ปล่อยเมาส์ เสร็จแล้วเนี่ย เรายังอยู่ที่เครื่องมือ Container Aware อยู่นะฮะ ให้เรา ค่อยๆเลื่อนนะ ไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้ครับ ทีละ step นะฮะ พอเราได้เลื่อนมาทางขวาเราก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วเราก็มาทำตรงแขนที่ยังเหลืออยู่นะฮะ ตรงส่วนที่ยังเหลืออยู่ ไป ตรงนี้นิดนึง โอเคครับ เราจะเห็นได้ว่านางแบบเรา เปิดแกนวาร์ปหายตัวไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ ไม่รู้หลุดไปอยู่โลกไหนนะฮะ เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่ layer มาเปิด layer นางแบบที่เรา die cut ไว้เมื่อกี้นะฮะ ขึ้นมาครับ เปิดทิ้งไว้ฮะ แล้วเรากลับมา ที่ layer background เหมือนเดิมนะครับ ให้เรา เลือกมาที่ฟิลเตอร์นะฮะ Blur Blur Gallery นะครับ แล้วก็มาที่ Tip Shift นะฮะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ ตรงส่วนของวงแหวนเนี่ย คือการปรับ ความเบลอนะของภาพ ให้เราลากลงมานะฮะ สำหรับภาพนี้มันเป็นภาพ Portrait ครึ่งตัวนะฮะ มันก็ จะต้องเบลอ ให้หมดนะฮะ แล้วก็ ลองเบลอให้หมด เลื่อนลงมาให้มันมิดภาพเลยครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ Gaussian Blur นะฮะ เพราะว่า ตรงนี้ฮะ มันมีให้เราปรับแสงของโบเก้ด้วยนะฮะ ในส่วนของที่เป็นไฮไลท์ ใน background ของเราอะครับ ถ้าเราปรับตรง light bokeh เนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงโบเก้ด้านซ้ายเนี่ย มันจะสว่างขึ้นมา แต่จริงๆมัน ตอนนี้มันยังไม่มีผลต่อภาพที่ผมทำเท่าไหร่ เพราะว่า background มันทึบ แต่สำหรับใครที่ มีภาพ ที่แสงค่อนข้างสว่างนะ background ค่อนข้างใสก็จะเห็นได้เด่นชัดมากครับว่าโบเก้มันจะขึ้นมาสวยมาก นะฮะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ให้เรา กด โอเคฮะ นะผมก็ปรับเบอร์ลงหน่อย เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอแล้ว ทีนี้เราจะมาทำโบเก้หมุนนะฮะ ให้เรา มาที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิมครับ แล้วมาที่ blur gallery นะฮะ spinblur นะครับ อันสุดท้ายนี่ ให้เราขยายวงแหวนนะฮะ ให้กว้างที่สุดนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ปรับ ความฟุ้งความแรงหมุนของภาพได้เลยนะฮะ ในที่นี้ผมจะเอาแค่ประมาณ 3 พอนะฮะ 3 หรือ 4 นะฮะ 4 น่าจะดูแรงไปเอา 3 ก็พอ อันนี้ผมเอาแค่นี้นะฮะ แล้วเรากดโอเคเลยครับ ซึ่ง ถ้า คอมใครช้าๆเนี่ย ช่วงที่โปรแกรมกำลังรัน spinblur อยู่เนี่ย มันค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างในที่นี้ขนาดคอมผม จะเร็วนิดนึงยังต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับ ในการรอ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ เร่ง speed ไปก่อนนะฮะ มาดูกันต่อนะครับ หลังจากรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะฮะ บอกตรงๆว่า โคตรทรมานเลย พอเราได้ โบเก้หมุนแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตัวแบบอะ ตรงขอบของตัวแบบนะครับ มันจะยัง ดู คมเกินไปยังดูลอยๆอยู่นะฮะ ให้เราใช้เครื่องมือเบลอนะฮะ blur tool ตรงนี้นะฮะ แล้วปรับ ค่าความเบลอของมันไว้ที่ประมาณนี้ประมาณ 20 นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆไล่ตามขอบของตัวนางแบบนะฮะ ค่อยๆคลิกไล่ไปครับ ไม่ต้องรีบฮะตรงไหนถ้ามันชัดมากๆแล้วก็ย้ำไปหนักๆหน่อยฮะก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆ เรื่องแสงสีนะฮะ ในที่นี้เราก็จะมาใส่แสง flare นะฮะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมาครับ ปรับไปที่สกรีนนะฮะ แล้วก็คลิกที่หัวแปรงนะครับ เลือกสี ในที่นี้ผมจะเอาสีส้มอมเหลืองๆหน่อยนะฮะแล้วก็ขยาย size brush เลยนะ ใช้ brush หัวฟุ้งนะฮะแล้วก็พยายามดูตามทิศทางแสงที่มาจากตัวแบบนะครับ ในที่นี้แสงมันลงทางซ้ายนะฮะประมาณนี้ ต่อไปสีนะ สีในที่นี้ผมจะใช้ Gradient คือตรงส่วนพวกนี้เราสามารถปรับตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะฮะ ก็ ลองเล่นดูครับ ในที่นี้ก็ผมก็จะถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการสร้างภาพ หน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ มี โบเก้ หมุนนะฮะ เหมือนที่เราใช้กับ เลนส์มือหมุนบางตัวนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ชอบถ่ายภาพ Portrait นะฮะ เอาไปปรับใช้ตามแต่สไตล์ของแต่ละบุคคลนะครับ อย่าลืมฮะ สุดท้าย กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเป็นประโยชน์ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับ Shoot or Die ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ